The First Ultimate เที่ยวสุดโลก รายการท่องเที่ยวที่พาคุณออกเดินทาง พร้อมค้นพบประสบการณ์ใหม่ บนโลกใบนี้แบบสุดโลก The First Ultimate เที่ยวสุดโลก รายการท่องเที่ยวที่จะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้ และไม่เคยสัมผัสมาก่อน เราได้สร้างความสุขและแรงบันดาลใจ ให้คุณผู้ชมผ่านหน้าจอทีวีมามากกว่าหนึ่งทศวรรษ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาจากปี สองพันสิบห้า จนถึงวันนี้ เราออกเดินทางไปแล้วกว่า สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ไต้หวันคือประเทศแรกที่ออกอากาศ จีนคือประเทศที่ไปถ่ายทำมากที่สุด ปานามาคือประเทศที่ทีมงานต้องเดินทางไกลที่สุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร และสวิตเซอร์แลนด์คือทริปที่ถ่ายทำยาวนานที่สุด ทุกเส้นทางทุกความทรงจำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หยุดการท่องเที่ยวทั้งโลก แต่เราไม่เคยหยุดเชื่อมต่อกับแฟนๆ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกจึงเคยปรับรูปแบบใหม่พาเที่ยวเมืองไทย พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของอร่อย จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เสริมด้วยกิจกรรมผ่าน Visual Life ให้แฟนรายการคลายเหงา ได้พูดคุย และทำกิจกรรมไปพร้อมกับพิธีกรรายการ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นไอเดียของโปรเจกต์สุดพิเศษ The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตที่เปลี่ยนความสัมพันธ์จากผู้ชมให้กลายเป็นครอบครัวที่สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความทรงจำดีๆ มากมาย และเมื่อโลกกลับมาเปิดอีกครั้ง เราออกเดินทางเต็มสปีดพร้อมสร้างสรรค์กิจกรรมที่มากขึ้น เพราะเราเป็นมากกว่ารายการท่องเที่ยว The First Ultimate Rally สตาร์ทรถออกเดินทางท่องเที่ยวไปกับรายการ ร่วมสนุกเก็บ อาร์ ซี กิน เที่ยว พักโรงแรมหรู และดูคอนเสิร์ตกับพิธีกรรายการแบบใกล้ชิด พร้อมลุ้นของรางวัลแบบจัดหนักจัดเต็ม The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต โปรเจกต์พิเศษ ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต กิจกรรมแห่งความอบอุ่น และความทรงจำอันแสนพิเศษ ทั้งเวิร์กช็อป fine dining และท่องเที่ยวตามแบบฉบับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี The First Experience Presented by เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวที่เป็นที่สุดในต่างแดนที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน The First Ultimate Anniversary ฉลองครบรอบรายการในทุกๆปี พาแฟนรายการท่องเที่ยวต่างประเทศแบบฟรีๆกับพิธีกรรายการ และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบปีที่ สิบ ทศวรรษแห่งความสุข แจกตั๋วเครื่องบินจำนวน หนึ่งร้อย ใบ มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยแรงสนับสนุนจาก partner ที่เชื่อมั่นในพลังการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน โรงแรม ที่ร่วมมือกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก และเพื่อสานต่อแรงบันดาลใจของการเดินทาง เรายังมี The First Tour and Travel ทัวร์ระดับพรีเมียม ที่คัดสรรเส้นทางคุณภาพ พร้อมประสบการณ์สุด Exclusive ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสการท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่า ในรูปแบบที่เหนือกว่าเพียงการรับชมผ่านหน้าจอ นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ ว่าทุกการเดินทางสามารถเกิดขึ้นจริงได้สำหรับทุกคน และนี่คือหนึ่งทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจ แรงบันดาลใจ และความทรงจำ การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ก้าวข้ามกรอบเดิมๆไปกับเรา เตรียมพบกับ The First Ultimate สองพันยี่สิบหก Rise the Promise เปิดประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมาย ไปกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการ